ต้นข้าว ระหว่างประตูบ้านกับประตูรถเจ้าจะเลือกแนวไหน เอาประตูบ้านกับประตูรถเลือกอะไร ประตูบ้านกับประตูรถจะเลือกอะไร
ไปเลยทางโล่ง
ไปเลยนะ ประตูบ้านโล่งๆแล้วไป ไปดิ <laughs> ไป ออกบ้านไปดิ ไปดิ นั่นนะไป ไปออกบ้านเลย ไป ประตูบ้านไป <laughs> ประตูบ้านกับประตูรถ จะเลือกอันไหน ไปแล้ว <laughs> นึกว่าจะออก เลือกประตูรถครับ <laughs> ประตูบ้านมันออกไปได้ไม่ไกลครับ ประตูรถมันไปได้ไกลกว่า โอเค ไปไปไป แม่ต้นข้าวเลือกประตูรถครับผม